สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะมากินส้มตำค่ะ กินตำบักหุ่งกับ ปีกไก่แล้วก็ข้อหมูย่างค่ะ สันข้อสันข้อกินกับหน่อไม้สดของเฮาพร้อมค่ะ เดี๋ยวเอาปีกไก่ไปล้างก่อนนะคะ ล้างเสร็จก็จะมาใส่หม้ออบลมร้อนนะคะ หรือ air fryer ของเรานะคะ เอาเข้าเครื่องไปเลยจ้ากดไปที่ ความแรงไฟ สองร้อย นะคะ แล้วก็เวลา ยี่สิบ นาทีนะคะ เฮาบ่ได้เบิดแค่ปีกไก่ค่ะเฮาก็มีสันข้อหมูนำค่ะ เดี๋ยวเฮาสิเอาสันคอหมูมาทำเหมือนกันนะคะ คุณผู้ชมค่ะ เอาไปล้างก่อนเด้อแล้วก็มาใส่ใน หม้อแล้วก็เอาลงเครื่องเข้าเครื่องไปเลยจ้าไฟ สองร้อย แล้วก็ ยี่สิบ นาทีเหมือนกันค่ะ อ่า สุกแล้วจ้าหน้าตาประมาณนี้เป็นไงคะ
โอ๊ยทำไมกล้องไม่ชัด
อ่าเดี๋ยวมาเบิ่งปีกไก่ค่ะ เดี๋ยวไปจัดใส่จานแล้วกินกันเลยนะคะ
โอ๊ย
จัดใส่จานค่ะกินกับหน่อไม้สดแซ่บๆกินกันเลยจ้า
มาทุกคนมากินกันเลยนะจ๊ะ บอใส่มือ ตอนไหนก็สิใส่มือ คือสิบไหว กลิ่นแรงมาก อืม อ้ายปลาร้าหอมมากทุกคน อืม สันคอย่าง ดีหลาย อืม ดีมาก อืม อืม หน่อไม้สด อืม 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 แซ่บแฮงพี่น้อง อืม ดีงามมาก หน่อไม้สดนะคะ อืม หน่อไม้สดๆเลยเนี่ย อืม สันคอหมู อืม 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 แซ่บหลายพี่น้อง อืม อืม ขอตัวไปกินกันเด้อ จะใช้สมาธิในการกินมากเลย เจอกันคลิปหน้าค่ะ